ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆเยาวชนจากทั่วประเทศเลยนะครับ ให้แสดงอย่างสุดความสามารถเลยนะครับ ทางบริษัทตราแม่ครัวนะครับ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้ร่วมในกิจกรรมครั้งนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมสัญจรสี่ภาคนะครับ ทางเราได้เตรียมบูธกิจกรรมสนุกๆนะครับ และของรางวัลมากมายนะครับ เพื่อผลักดันให้น้องๆ พร้อมเป็นเยาวชนคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น เจ็ด นะครับ เพื่อห่างไกลการพนันครับ
เริ่มแล้วกับการค้นหาสุดยอดเยาวชน คิดใสไทยแลนด์ซีซั่น เจ็ด เฟ้นหาเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่กล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้อง
ต้องคิดดี ทำดี พูดดี ที่สำคัญ
ต้องห่างไกลการพนัน
เด็ดขาด หากคุณมีฝันและมีความสามารถ
ที่จะโชว์
ร้อง เล่น เต้น แสดง มาคว้าความสำเร็จบนเวทีคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น เจ็ด ชิงทุนการศึกษาและของรางวัลอีกมากมาย รวมมูลค่ากว่า
หนึ่งล้านบาท
พร้อมรับโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิง ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิดใส ดอท คอม สมัครด่วนถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้
เยาวชนไทยห่างไกลการพนัน
สนับสนุนโดย สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล และมูลนิธิปัญญาวุฒิ
คิดใสไทยแลนด์ซีซั่นเจ็ด เย้